อ่ะเสร็จแล้วจ้ะอ่ะเดี๋ยวนาค
พ่อแม่ญาติพี่น้องมาร่วมอนุโมทนาบุญ
ยืนขึ้น อ่ะ เดินขึ้นครับ
พิธีบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนณวัดกลางพระอารามหลวง
เดี๋ยวหลวงพี่พา ขึ้นไป เอ่อ ขึ้นไปอยู่ข้างห้องก่อน บนข้างบนนะครับข้างบนข้างห้อง ส่วนผู้ปกครองก็เดี๋ยวไปทานข้าวกันก่อนนะท่านใดยังไม่ทานข้าวมา
ช่วงเช้า แดดอ่อนๆ
เดินเป็นแถวเดียวนะครับเดินเป็นแถวเดียวเดิน ฝั่งนี้มัน มันดูเหมือนมันสวยกว่า มันเรียงดีมาลองดู
นั่ง
ลองดูหลายๆมุม
นั่ง
ไป ทำพิธีขอขมาข้างบน ชั้นสอง ก็ไปถ่ายด้วย แต่บางช็อต เอ่อไม่เป็นไรต้องขึ้นไปข้างบนเพราะว่าจะมีวิธีต้องทำ อ่าผู้ปกครองท่านใดยังไม่ทานข้าวไปทานข้าวได้เลยนะ นะสักประมาณแปดโมงครึ่ง ก็จะเข้าสู่พิธี ขอขมานะมอบบาตรพระไตรให้กับลูกๆหลานๆเรา
พิธีช่วงเช้าเสร็จแล้ว ญาติโยมพ่อแม่พี่น้องก็ไปทานข้าว